เย็บ โอ้ สุดรถกับพี่น้อง ใส่เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เราคอยฮักแล้ว ฮะ เราคอยฮักแล้ว
ช่วงนี้มีแต่รถแก่ข้าวเนาะ มีแต่รถขนข้าวพี่น้องช่วงนี้ ได้ยักรอบละ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel บ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะก็สบายดีสวัสดีเด้อวันนี้ก็ออกมาให้มาหน้าคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิเอารถวีโก้เขายาวเฮามา คนเข้าเข้าไปในบ้านเนาะเข้าก็หากระปันแล้วว่านนี่เนาะพี่น้องก็ได้หลายสอบเติมเนาะได้ประมาณห้าสิบกว่าสอบพี่น้องเพราะว่าบ่าวพรกับพ่อเพิ่นก็ คนไปเนาะพี่น้องรอบหนึ่งคันนี้กับบ่าวจอนกับสิคนไปกับบ่าวลาวสองคนเนาะ คนเข้าไปใส่เหล้าไว้เนาะพี่น้องอยู่บ้านเนาะโอเคเนาะพี่น้องนะครับไปเบิ่งไปสนุกกันเลย ปักเศร้านี่ก็ เขาก็คนขามาแต่บ้านเนาะ ขาขุดมาแต่เฮือน เนาะพี่น้อง
ลายลีบุมีคนซื้อมาขยายพันธุ์มันเนาะ
ลายเลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มากับทีมงานที่เก่าเนาะพี่น้อง
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี เงาใหญ่ๆค่ะโคตรลายเลยลายลีโล เนื้อเฮือนกับบักลายนะ
เฮือนหมักลายเนาะหมักเศร้านี่ก็แบ่งไปให้ตาแมงปอไปนำเนาะ
เปิดไปปลูก
เพิ่นเอาไปปลูกเนาะ
อันนี้เขาก็สิมาปลูกซุปหัวนะนะ จากสิบปลายกอ
แบบว่าคุ้มคนจะเห็ดคุ้มใหญ่ๆให้ร่อนนะ
ทิมอึบทิมอึบทิมอึบ
ทิมอึบทิมอึบลงร่อน
มาปลูกไว้อยู่หน้าเนาะพี่น้องปลูกอยู่ในสวนเนาะ
โอ้ยกินหน่อมัน คันว่ามันลาย
ปลูกย้ายตาม หลักหัวไปเนาะ เอาไปใส่ต้มยำใส่เห็ดน้ำกับปุ้นกับคักได้พี่น้อง
คันตลาดใกล้ๆเปิดนี่เอาไปส่งเขาเจ้าก็ได้ขายแล้ว
เอาไปขายตลาดก็ได้หลายเติบด้วยนี่
เขาจะ
คนกลุ่มกุ๊บ
เขาจะบ่เปิดก็เลยขายบ่ได้
อืม
คันคือเนาะ ร้านเป็ดย่างค่ะร้านเป็ดพะโล้เขาใส่ขาด
<laughs>
ขายดีขนาด
เอาลาวกำลังติดรถไป เอาเข้ายูทูบเนาะ โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวไปถ้าเบิ่งตอนเฮาค้นเข้าขึ้นรถเนาะ พี่น้อง
ขนเข่าขึ้นพี่น้องแล้วบัดนี้
ของเข่าเฮากะ สงสัยเราเอาขึ้นเทียงนำแล้วนี่
อืม เป็นเทียงน้ำแน่
เข้าหาสิบสอบเนาะ สงสัยเราเอาไปไว้เทียงนำเนาะพี่น้อง กระปั่นแล้วเมื่อคืนนี่เนาะ ของเฟืองกับปังง่ายแต่พี่น้อง รวมเบิดกะ ได้ประมาณร้อยปลายเนาะ
ร้อยถ้าจะร้อยสิบสองป่ะ
ร้อยสิบ ร้อยสิบปลายบ่
อืมประมาณนั้นแหละ
<laughs> งัวสบายแล้วบัดนี้ หญ้าเต็มไร่เต็มนาเนาะปล่อยกินตาม สบายเลยบัดนี้ ตะกี้ยังบ่ทันเกี่ยวข้าวจังเบ็ดต้องใส่แต่ข้าวเนาะ
กระสอบหนึ่ง ประมาณสามสิบกิโล
อืม สอบดำเนี่ย บ่ฮอดบ่สี่สิบ
สามสิบเจ็ดสามสิบแปดนี่แหละ
อืม
ตั้งมึงดอกตอนไปสี่
อ๋อ โอเคนะพี่น้องในปัจจุบันก็สิไปยกเข่าซอยบ่อลาวกันเนาะ
เอาไว้
ตอนนี้ก็คนขึ้นรถแล้วล่ะเนาะสิบสองกระสอบพี่น้อง บ่ใส่หลายเนาะยันรถมันเบินบ่ขึ้น พอเฮือนรถก็บ่ค่อยดีปานใด ก็สิยังอยู่ ประมาณสิบสอบเนาะเอาไว้คนอีกรอบหนึ่งเนาะ บ่าวลาวหรือบ่าวจร
สิเอาก็ได้
ในบ่าวลาวเขาจะเป็นซูเปอร์เนาะ แก่เข้าบ้านพลพี่น้องบัดนี้
โอ้
โอ้นี่เป็นจะลุกอ่ะ
ผมน่าจะนั่น
แล้วให้แล้วหน้าก็จะไปหาปลูกต้นไม้ต่อเนาะพี่น้องบัดนี้ หาปลูกต้นไม้หาปลูกผักปลูกหญ้ากินเนาะ เฮากับสิคนเมื่อสองคนเนาะพวกผู้หญิงก็ อยู่เทียงนาเนาะพี่น้อง คนเมื่อกันน่าสิมาอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าเข้าทั้งเบิดก็สิประมาณสามเที่ยวเนาะพี่น้องสามรอบเนาะ พอก็บอพรเพิ่นกับคนมาแล้วรอบหนึ่ง โอ้มื้อนี้แดดร้อนแห้งคักพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใสเลยบัดนี้ โอ้หลักหัวหักเป็นพอดเลย <laughs> รถปั่นเข่าเนาะเมื่อคืนนี่ รถเขาบ่ค่อยมีตาเนาะเขาบ่เห็น เขาเลยส้นหมุนเบิดเลย โอ้เบาลาวซิ่งขนาดพี่น้อง เยียบ
โอ้เสียพอได้ได้
<laughs>
ไป
ถ้าบ่เร่งยังบ่ไปพี่น้องถ้าผ่อนนี่อยากดับรถเนาะรถนี่
บนเล่ห้าบนเล่ห้าเชิงมันบ่อยาก บ่อยากปานใด
คันเร่งขนาดเลยพี่น้อง เออเออเออ โอ้เดี๋ยวมันเต้น
เป็นรถเบาแห้งหัก ไอ้ก็บ่ได้
รถเป่ายังเต้นครับ
ทุกคนก็บอกให้ใส่แหนบเนาะ งบบ่หลายพี่น้องเอ้ย
โอ้ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วพี่น้องเพื่อนรถหักเนาะ
คอยไปได้ไง
ได้ได้เบิ้งเบิ้ง หักใส่
นี่ นี่ มองอันนี้มันพอดีมองตามัน
อ๋อพี่น้อง รอดอยู่บ่เนี่ย ดังควักเนาะ
ไปปล่อยไป
ตกจะลุกกินนี่
ไปไว้หลายบ่ได้ได้นี่
โอ้ ใส่เลขนั่นไปเด้อ เลขสองไป มันโยกเนาะกินนี่
มันโยกหมู่หันแล้วครับผมมันรถแข่ง
แก้ไปแก้เข้านักซะเนาะ โอ้ คือสิคนได้รอบเดียวเนาะ ทางก็บ่ค่อยดีปานใด
หาไม้ใช่ได้
<laughs>
เชื่อเชื่อไม้ไปเฮ็ดอยู่แล้ว
เออ แต่เมื่อเอาเทื่อนเขาตอกตอกไม้ดามใส่ก็ได้ตอกตะปูใส่
เอ้ย บ่บ่มันบ่อยากอยู่หรอก
เออ โอ้รถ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 เด้อ โอ้เดี๋ยวนี้ทางโค้งพี่น้องเสียวขนาดเนาะ รถมาส่วนกันเนี่ยมาไหวเนี่ยบ่ทันเด้
เดี๋ยวในป่านี่แหละ
<laughs> มือนะครับรถไถมารถจักรมาเนาะเขาแล่นเข้าป่าเลยพี่น้อง <laughs> มามาไวเนาะรถเขาพัดรถบ่มีเบรกติ ขับรถจักรมาสัตว์เข้าป่าแล้วเป็นเหตุป๊อ รถคันนี้คือสี่คนได้รอบเดียวเนาะคน
รอบเดียวนี่แหละ
เออจอดไว้บ้านเลยพี่น้องเอาคันนามาถมเอาคันนามาคนแทนเนาะ
จอดไว้เฮือนเลยแหละ
อันนี้เป็นทางลงห้วยเนาะ ห้วยก็มีสองห้วยเนาะพี่น้องอันนี้ห้วยอยู่ในนาเนาะ ห้วยนี่ก็เพื่อสิขึ้นก็บ่แม่นง่ายเนาะพี่น้อง ทางมาทางมันจ้อเนาะ ใส่เลขหนึ่งแล้วขึ้นเลขสองบ่ขึ้นนะ โอ้เยียบ
โอ้ยเมื่อนี่แหละมันรอบเดียวเนาะ
อืม
แล้วหน่อยมันจะบ่ฮอดบ้านบ่
แม่นนั่นแหละ ไม่ก็ฮักซ้ำเนาะพี่น้องโอ้ยถอยไปเนาะ ถ้าใส่เลขสามไปมันโยกมันอย่างเนาะเฮงฮักไหม อันนี้กั้นใจอยู่เนาะพี่น้องยันมาฮอดเฮือดเนาะ
ปล่อยไปรอบสุดท้ายบ่าวพรรอบสุดท้าย
อืม ซ่าก็ขอให้มันฮอดเฮือนเนาะ ยันมันเฮือดมันนะยันไม้มันหากลางทาง เดี๋ยวไปถ้าเบิ่งตอนเฮาฮอดหัวย่างเนาะพี่น้องว่ารถสิบืนหัวย่างขึ้นบ่ ตอนนี้ก็มาฮอดหัวย่างแล้วพี่น้องมาเบิ่งว่ารถเฮาสิบืนห้วยขึ้นบ่เนาะ
อีกอย่างนึงก็คาดมันหักเลย
อีกอย่างกับคาดรถมันหักเนาะพี่น้องเสียวอย่างเดียวเนาะญาติแต่คาดมันหักเนาะ
มาหักอยู่มองห้วยซ้ำนี่ป่ะ
งานเข้าแล้วติ
เออ
พอขามาเขาใส่เลขสามมาเนาะมันโยกมันอย่างละหัก มันลั่นเนาะพี่น้อง ถือว่าถือบนตาไม้สำเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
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 เดี๋ยวเด้
จอดก็ได้ห้ามจอดเบิ่งก่อนเด้อ จอดเบิ่งก่อน
เบิ่ง ลงไปเบิ่งลวดลายมาดูว่าไปแนวใดได้
จอดก่อน ใส่เลขหนึ่งก่อนเด้อ
นะ เอามุมแล้วไปยัง
นี่ก็เนี่ยมาอย่างสำรวจบางทางเนาะ
โอ้ขาคาดบ่ฮักบ่บ่ยากดอก เหยียบไปแล้วแหละ
โอ้รถกระสวนมาพี่น้องผม ทำพุ่นกับสองคันพุ่นเนาะ เย็บ โอ้ สมมติกับพี่น้อง ใส่เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เดี๋ยวคานรถไฟฮักเลยฮะคานรถไฟฮักแล้ว น่ะ
ถ้าอยากรอบล่ะ
หาก็ได้แล้วเดียว
<laughs> ช่วงนี้ชาวบ้านคนเข้าหลายเนาะวุ่นวันวุ่นวันเนาะพี่น้องสวนกันไปสวนกันมา
ช่วงนี้คนแล้วเข่าร้ายเลย
อืม
คนเข่าคนเข่าขึ้นเหล่าขึ้นเมียเลย
ตอนนี้ก็มาฮอด แคมป์บ้านแล้วเนาะ รถเฮาก็ได้แต่ค่อยไปเนาะพี่น้องเพราะว่าไปไวก็บ่ได้เนาะ
ถ้าบึ้มบึ้มบึ้มเมื่อนี่บ่บ่ผ่านแต่ตอนแรกไปแล้ว
<laughs>
<laughs> เรียบร้อยแต่ตอนแรกไปแล้ว
เดี๋ยวไปทะเบิ่งก่อนฮอดเฮือนกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเนาะพี่น้อง เบาลาวกำลังถอยรถเข้ามาเนาะมาอีกมาอีก พอละ โอ้มาฮอดเฮือนจนได้เนาะเกือบบ่ฮอดพี่น้อง
ใครแน่ โอ้มันหักดีแต่มันหักมองนี่
<laughs>
มันหักแบบว่าบ่ได้ลายปานใด นี่ อยู่มองนี่พอดีแต่มันขึ้นมาฮอดพี่นี่โอ้ กะว่าบ่ฮอดเฮือน โอ
ขับมานำทางกั้นใจน้ำมับมับเนาะพี่น้อง
้ โอ้พี่ฮอดถึงพี่ได้จอน นี่ นี่เรือนมาเดียวหนึ่ง
<laughs> ว่า ระวังนะอย่า <laughs> ลอดเข้าไปขากไหลฮักพรวลงมา
ครับคุณเจ้าได้แล้ว
เฮ้ย นักเข่าซ้ำ
อ้าวฮอดแล้วบ่เป็นหยังแล้วบัดนี้ มีแห้งแล้วล่ะ
ฮอดเฮือนฮอดซานมีแหงเนาะพี่น้อง สิได้เปลี่ยนใหม่ใหม่แล้วนี่ เฮ้ยพี่น้องอ่า เนาะ ไม่อันนี้ไม่บ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้องมากับมันเนาะ ขนาดเข่าใส่บ่หลายได้อนี่ถ้าใส่หลายเนี่ยโอ้บ่รอด
โยใส่ซาเปาของมาบ่ได้แล้ว นักตอกเราเลย มีตอนนี้ขับโบ๊ทอย่างนี้ ขับโบ๊ทเรามา ก็ปลูกโจ้มีมันจะอีกกระสอบมันหรือว่าเราป้าไว้จะหน้าอันนั้น
บ่มีนะเขาปลูกเราสิเขียนไว้
มีมียันยันตัวนี้ยันเอาให้เอื้อยเฮาตัวนี้
อืม
หรือว่าจังไดบ่ฮู้คือกัน
ตัวได้เขาปลูกเราสิหมายไว้ดอก โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่จอนก็ สิยกเข่าขึ้นเล่าก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮา ยกขึ้นแล้วเนาะคนขึ้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ่งเข่าในเล่าว่าได้หลายสำใดเนาะตอนนี้กับคนขึ้นเล่าแล้วเนาะพี่น้อง โอ้เพื่อจะวนแล้วก็บ่แม่นง่ายเนาะ เดี๋ยวบ่จอนสิพาขึ้นไปเบิ่ง
เสือสบาบน้ำแล้ว
เข้าในเล่าเนาะว่า ได้หลายสำใด นี่เนาะพี่น้องเข้าในเล่าเฮา ก็ยังคนมาบ่ทันเบิดเนาะ ก็เอาไว้หน้าก็ส่วนหนึ่งเนาะพี่น้อง กินสิกุ้มปีอยู่บ่นี่
นี่เลยเป็ดไก่ลาย
เป็ดไก่ก็หลายเนาะ
เห็นบ่ทรงเด้
<laughs> ปีนี้เฮาซื้อกินจักสอบอ่ะปีนี้
สอบอยู่
สอบหนึ่งอืม
อยู่ในเพื่อนได้สอบนะ เราอยู่หน้ากระสอบนะ
อ่า เท่ากับสองสอบเนาะ ก็หลายเติบเนาะพี่น้อง ถ้าบ่เบิดน้ำเป็ดน้ำไก่น้ำหมาก็น่าสิพอกินเนาะ อันนี้มันเปลืองน้ำเป็ดน้ำไก่เนาะ
เรากินบ่ได้ลายนะแต่ว่า
หมาก็หลายโต คนกินกับบ่ปานใดเนาะพี่น้อง สุดท้ายก็นักทั้งเป็ดทั้งไก่เนาะแล้วก็มา ปีนี้ก็จบภารกิจให้เฮ็ดหน้าเนาะพี่น้องปีหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
บ่ได้เฮิงบ่ได้ดอกเฮ็ดแหละ
นี่บ่กี่เดือนก็ได้เฮ็ดหน้าอีกติ <laughs> ประมาณนี้เนาะพี่น้องเข้าในเล่าเขากัน โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบจอดกสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บจอดนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้กลับไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง